กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นบาคาร่านะครับ สอนเทคนิคง่ายๆนะครับ มาไม้แรกขอเริ่ม banker ก่อนเลยนะครับ หรือว่าแดงนะครับ ลองไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับมันเห็นป่ะมีแดง2สลับนะ แดง2แล้วก็น้ำเงิน2นะครับ ตานี้ผมขอเล่นแดงก่อนแล้วกัน ลองดูนะครับ ลองดูว่ามันจะตามเขาไพ่ป่ะนะครับ ลองดูนะครับ เอามา สวยครับ แต้มหนึ่งยังไง โอ้โห จั่วเตะ ขอเตะหน่อยเตะ สวยนะครับ อย่างนี้มีสิทธิ์นะครับ อย่างนี้มีสิทธิ์สูงนะครับ2แต้ม ไม้นี้บวกนะครับ 1,170 บาทนะครับ ไม้ที่2ผมขอไปแดงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มา ขอไปแดงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผมลองดูนะครับ เขาไพ่2สลับนะครับ เห็นไหมแดง2น้ำเงิน2ผมว่า รอบนี้ผมว่าน่าจะมีแดงนะ รอบนี้หน้าแดงน่าจะออกมา1ดอกนะครับ ลองดูนะ ไม่เสียหายนะครับ ใครสนใจนะ เว็บที่ผมเล่นนะครับ เว็บลูก้าขับ168นะ ใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวแปะ QR code เอาไว้ให้ก็ได้นะครับ คนที่ไม่สะดวกนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะ ลองติดตามหน้าเว็บดูนะครับ หน้าเว็บไซต์ดูได้เลยนะครับ โอ้โห8เรียบร้อย โอ้โห8ชน โอ้โห บวกนะครับ 2,900 นะ โอ้โห ดอกนี้เสมอนะครับ โอ้โห นึกว่าจะ ผมขอย้ำไปเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ขอย้ำไป banker เหมือนเดิมนะครับลองดูนะครับ ขอตามนะครับ ขอตาม2สลับนะครับ ตาม2สลับหน่อยนะครับ ผมว่ามันต้องมานะ เขาไพ่นี่นะครับ เทคนิคดูง่ายๆนะครับ2สลับนะครับ2สลับเลยนะครับ เท่านั้นนะ เล่นเทคนิคนี้เล่นง่ายๆนะครับ มันจะมีไพ่สลับนะครับ ไพ่สลับก็1สลับนะครับ แล้วก็มี2สลับ แล้วก็มี มัน3สลับนี่ก็เล่นได้นะครับ แต่2สลับเนี่ยผมว่ามาบ่อยนะ เขาไพ่2สลับนะครับ ลองดูนะครับ ไม้นี้จะบวกหรือเปล่า ยังไงเปิดมา ปอก8นะครับ สวยนะครับ โอ้โห ดอกนี้ ผมขอเล่นแค่3ไม้ให้ดูแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ